สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับพี่น้องชาวนาวันนี้ 19 พฤศจิกายน 2567 ใกล้ๆ 4 ทุ่มครับ วันนี้นำข่าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรมาแจ้งข่าวดีพี่น้องชาวนาครับ วันนี้พี่น้องชาวนาอาจจะรู้สึกสับสนนะครับเพราะว่า มีการประชุมคณะกรรมการอยู่2ที่ คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ ประธานการประชุมนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธานการประชุมอันนั้นเขาพูดเรื่อง กระตุ้นเศรษฐกิจพูดเรื่องแจกเงินหมื่น นะในกลุ่มผู้สูงอายุ รายละเอียดเดี๋ยวจะพูดให้ฟังในคลิปต่อๆไป และก็ในที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายกแพทองธารชินวัตรก็มอบหมายให้กระทรวงการคลัง มอบหมายให้กระทรวงการคลังไปประสานงานกับ หน่วยงานรัฐทุกหน่วยงานที่ทำมาตรการเกี่ยวกับการช่วยชาวนา โดย มอบหมายให้กระทรวงการคลัง รื้อฟื้น โครงการช่วยชาวนาไร่ละพันขึ้นมาเพื่อให้รัฐบาลดำเนินการช่วยชาวนาไร่ละพันขึ้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระหนี้สินชาวนานะ แต่ว่ากระทรวงการคลังจะต้องประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยทำมาตรการไร่ละพันช่วยชาวนา อันนั้น มีการประชุมที่ ทำเนียบรัฐบาลวันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายนเป็นการประชุมของคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง ที่เรียกว่าคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็มีการพูดกันในประเด็นนั้น หลังการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า กระทรวงการคลังก็จะเป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานรัฐกระทรวงอื่นๆแล้วก็จะดำเนินงานไร่ละพันเพื่อช่วยชาวนาซึ่งจะเป็นการดำเนินการช่วยชาวนาในระยะสั้นๆอาจจะเป็นเฉพาะปีนี้ก็ได้ไร่ละพันนี่จากนั้นปีต่อๆไปนี่รัฐบาลจะดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาการเกษตรให้พี่น้องชาวนาหรือว่าวงการเกษตรอื่นๆนี่ พัฒนาในด้านเพิ่มผลผลิตพัฒนาในด้านคุณภาพของการเกษตรให้พี่น้องชาวนา นี่มีรายได้ที่มั่นคงกันต่อไปในการ เรียกว่าพัฒนาระบบการเกษตรก็แล้วกัน ในระยะยาวต่อไปตัวนั้นแต่ส่วนระยะสั้นนี่เอาไร่ละพันมาช่วยอีกปีนี้อันนั้นก็เป็นการประชุมอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งที่มีการประชุมกันทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะครับ ใครเอาข่าวนั้นมาอ่านให้พี่น้องชาวนาฟังก็ดีใจก็คิดว่าจะได้ไร่ละพันกันนะ แต่ยังไม่จบครับมันต้องเคลียร์กันก่อนระหว่าง ชุดนั้นกับกรรมการชุดที่ประชุมกันวันนี้มันมีคณะกรรมการประชุมกันอีกชุดหนึ่งก็คือคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นประธานการประชุม อันนั้นเขาประชุมกันในเรื่องของ ทบทวนมาตรการปุ๋ยคนละครึ่งตอนแรกบอกว่าจะไม่มีไร่ละพันเข้าไปในที่ประชุมเพื่อพิจารณาแต่พอไปประชุมกันจริงๆวันนี้ประชุมกันที่กระทรวงเกษตรนะครับคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตนี่ ก็ปรากฏว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่ ก็บอกว่าเป็นเสียงเรียกร้องของพี่น้องชาวนาอยากจะให้ช่วยเป็นเงิน จริงๆแล้วไม่มีไร่ละพันในที่ประชุมแต่ว่าพอประชุมกันไปกันมาก็เลยได้ข้อสรุปว่า ผลการประชุมคณะกรรมการนบข.ด้านการผลิตก็ยกเลิกปุ๋ยคนละครึ่งไปแล้วนำงบนั้นจะมาจ่ายช่วยชาวนาไร่ละ500ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่สูงสุด 10,000 บาทอันนั้นข้อสรุปของคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง แต่ทีนี้พอชาวนาเริ่มสับสนแล้วทีนี้ว่าตกลงเนี่ยได้ช่วยแน่ๆแหละคือรัฐบาลจะช่วยชาวนาแน่ๆปีนี้ แต่ตกลงจะช่วยไร่ละ500หรือเปล่าหรือว่าจะช่วยไร่ละพัน เพราะว่ากรรมการแต่ละคณะประชุมพร้อมประชุมวันเดียวกัน19พฤศจิกายนพอประชุมเสร็จก็แถลงข่าวออกมา มันก็ให้เกิดความสับสนระหว่างชาวนาว่าตกลงรัฐบาลจะช่วยไร่ละพันหรือไร่ละ500อ้าวอันนี้ไม่ต้องไปกังวลครับเรื่องที่หนึ่งชาวนาจะได้เงินช่วยแน่นอนปีนี้ แต่เรื่องที่สองจะได้ไร่ละ500ไม่เกิน20ไร่หรือจะได้ไร่ละพันเรื่องนี้รัฐบาลจะเคลียร์กันเองครับเพราะว่า ยังไงยังไงมันก็จะต้องไปจบอยู่ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงคณะรัฐมนตรีอนุมัติเขาจะมีการไล่เรียงไปตามขั้นตอนเดี๋ยวเขาก็เคลียร์กันลงตัวตกลงจะได้ไร่ละ500หรือไร่ละพันยังไม่จบจะต้องเคลียร์กันไวๆนี้แหละครับเพราะว่า เมื่อคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตเห็นชอบไร่ละ500ไม่เกิน20ไร่นี่มันยังไม่จบเพราะว่ายังไม่นำไปใช้ได้เลยเขาจะต้องเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนบข.ชุดใหญ่ต่อไปคณะกรรมการนบข.ชุดใหญ่นี่มีรัฐมนตรีคลังและรองนายกพิชัยเป็นประธาน ถ้าเขาเห็นว่าไร่ละ500มันน้อยไปอาจจะปรับเพิ่มไปไร่ละพันมันก็ไม่แน่จะเคลียร์กันไวๆนี่แหละครับตกลงชาวนาได้แน่นอนนะ แต่วันนี้ คลิปนี้ ที่พูดกับพี่น้องชาวนาอยู่นี้จะอ่านข่าวกรมการข้าวให้ฟังหลังจากที่เขาประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตไปปั๊บ กรมการข้าวก็นำผลการประชุม คณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตไปโพสต์ที่เพจกรมการข้าว ทันทีเลยนะ มันเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนาดีอย่างไรฟังครับใครที่ใช้ Facebook สามารถไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้อ่านเองก็ได้นะครับ เพจกรมการข้าวลงข่าว ส่วนใครไม่ชอบอ่านเองฟังก็ได้ดังต่อไปนี้ครับ 19 พฤศจิกายน 2567 เวลา 17:46 น.นะครับ หลังมีการประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตแล้วนะครับ เพจกรมการข้าวเขาก็ โพสต์ที่ เพจของหน่วยงานรัฐเพจกรมการข้าวโดยหัวข้อหลักๆก็คือรมว.นฤมลเผยอนุนบข.ด้านการผลิตมีมติยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเปลี่ยนเป็นช่วยชาวนาไร่ละ500ไม่เกิน20ไร่กรอบวงเงินเดิม 29,980.1645 ล้านบาทพร้อมชง2โครงการเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนการผลิต เสนอนบข.พิจารณาอนุมัติและชงเข้าครม.ต่อไป นี่แหละครับหัวข้อหลักๆคือหัวข้อข่าวส่วนรายละเอียดเยอะๆอยากจะฟังก็ฟังต่อไปแต่เราไม่ขี้เกียจอ่านเราก็จะอ่านครับถ้าพี่น้องไม่ขี้เกียจฟังอยากฟังรายละเอียดก็ฟังได้ครับ รายละเอียดเขาบอกว่าศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังการเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตครั้งที่ 1/2567 ณ ห้องประชุม 134/135 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าตามที่คณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติในวงเล็บนบข.มีมติเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ให้คณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตทบทวนโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิต ย่อๆกันแล้วกันกรอบวงเงิน 29,980 กว่าล้านนะครับเนื่องจากเกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆและปัจจัย ล่วงเลยระยะเวลาการสนับสนุนปัจจัยการผลิตในวงเล็บปุ๋ยไปแล้วอีกทั้งเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม67เกษตรกรส่วนใหญ่ 72.20% อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตและนำผลผลิตออกสู่ตลาดทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินโครงการไร่ละพันไม่เกิน20ไร่ ไม่เกิน 20,000 บาทเป็นจำนวนมาก ดร.นฤมลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร กล่าวต่อไปว่าจากปัญหาอุปสรรคโครงการปุ๋ยคนละครึ่งและข้อเรียกร้องของพี่น้องชาวนาดังนั้นที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งและเห็นชอบให้ปรับเปลี่ยนสนับสนุน ค่าเก็บเกี่ยวข้าวอัตราไร่ละ500ไม่เกิน20ไร่วงเงิน 27,550.96 ล้านบาทเสนอนบข.พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไปพร้อมกันนี้ที่ประชุมยังได้เห็นชอบในหลักการมาตรการเพิ่มระดับ ผลิตภาพของการผลิตข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนในการผลิตกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวน2โครงการเป้าหมาย513ศูนย์เป็นเงิน 2,412 ล้านบาทเศษโดยใช้จากกรอบวงเงินที่เหลือจากโครงการสนับสนุนปุ๋ย 2,429 ล้านบาทได้แก่โครงการ ศูนย์รวมผลผลิตและกระจายสินค้าข้าวและโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับผู้ปลูกข้าวโดยจะนำเสนอนบข.พิจารณาอนุมัติเห็นชอบภายในอาทิตย์หน้านี้และเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไปโดยในที่ประชุมนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยประธานกรรมการศูนย์ข้าวชุมชนระดับประเทศตลอดจนผู้แทนชาวนาต่างแสดงความคิดเห็นและพึงพอใจต่อมติดังกล่าว ด้านนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวกล่าวว่าภายหลังจาก คณะ อนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตมีมติเห็นชอบให้ยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งมาเป็นสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวอัตราไร่ละ500ไม่เกิน20ไร่วงเงิน 27,550.96 ล้านบาทโดยให้ชาวนาได้รับ เงินชดเชย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลผลิตโดยพิจารณาตามกรอบวงเงิน ที่มีอยู่คือ 29,980 ล้านเศษส่วนวงเงินที่เหลือจะเสนอ2โครงการคู่ขนานเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ศูนย์ข้าวชุมชนเกิดความเข้มแข็งต่อไปและไม่เป็นการเพิ่มภาระให้รัฐบาลอย่างไรก็ตามการเดินหน้าโครงการใหม่นี้จะต้องมีการเสนอเปลี่ยนแปลงมติครม.เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ที่ระบุไว้ว่าให้หน่วยงานหลีกเลี่ยงการ ดำเนินการในลักษณะจ่ายเงินให้อุดหนุนช่วยเหลือชดเชยหรือประกัน ราคาเกษตรกรโดยตรงแก่เกษตรกร พร้อมกันนี้ยังได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะ ทำงานบริหารจัดการข้าวตามนโยบาย รัฐบาลซึ่งประกอบไปด้วย คณะทำงานบริหารจัดการอุดหนุนให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมผลิตข้าวอินทรีย์โดยมีอธิบดีกรมการข้าวเป็นประธานรัฐบาล เพื่อเร่งรัดแก้ไขปัญหาการรับเงินอุดหนุนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมข้าวอินทรีย์ให้แล้วเสร็จโดยเร็วอีกทั้งต้องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและ เงื่อนไขต่างๆในการดำเนินโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว GAP ครบวงจรและ2คณะทำงานโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว GAP ครบวงจร นอกจากนี้ที่ประชุมได้รับทราบ มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปี 2567/68 ตามที่คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เป้าหมาย 8.5 ล้านตันวงเงินรวม 60,085.01 ล้านบาทจำแนกเป็นวงเงินสินเชื่อ 50,481 ล้านวงเงินจ่ายขาด 9,604.01 ล้านประกอบไปด้วยโครงการ 1 โครงการสินเชื่อชะลอการ ขายข้าวเปลือกนาปี 2 โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว 3 โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าในการเก็บสต็อกข้าวโดยจะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติ 29 พฤศจิกายน 2567 ต่อไปทั้งหมดนี้ก็เป็น ข้อมูลข่าวสารที่เพจกรมการข้าวโพสต์ให้กับพี่น้องชาวนาทราบข่าวดี ข่าวดีที่ว่านี้ก็คือ ยกเลิกปุ๋ยคนละครึ่งและ เปลี่ยนเป็นไร่ละ500ครัวเรือนและไม่เกิน20ไร่จะเสนอ เข้าที่ประชุมนบข.ในสัปดาห์หน้า และก็จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ ยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีที่ไม่ให้ช่วยเป็นเงินมติคณะรัฐมนตรีเมื่อครั้ง 21 พฤศจิกายน 2566 บอกว่าไม่ให้ช่วยเป็นเงินก็จะไปยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีตอนนั้นนะครับ แล้วก็ข่าวดีอีกอย่างก็คือ3มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการจำนำข้าวยุ้งฉางนะครับโครงการสินเชื่อรวบรวมข้าวโครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการในการเก็บสต็อกข้าว3มาตรการนี้ก็จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่29 มิถุนายนในวันที่29 พฤศจิกายนนะครับเมื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วหาก3มาตรการดังกล่าวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติหลังมีมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะเป็นการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำต่อไปครับ ทั้งหมดเป็นข่าวจากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรแจ้งข่าวดีพี่น้องชาวนารายละเอียดสามารถอ่านเองได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้สำหรับคนที่ใช้ Facebook กดอ่านได้เลยครับเพราะว่าเพจ Facebook นี้เป็นของกรมการข้าวโพสต์เราก็เอาลิงก์มาให้กดได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ก็อ่านรายละเอียดได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ